หวงที่ก็เกิดเป็นเจ้าที่นะ ถ้าใคร <laughs> มีที่แล้วก็หวงไม่ยอมให้ใครนะ ขายก็ไม่ขายอะไรก็ไม่นะทั้งนั้นน่ะมันจะอยู่งี้น่ะดันตายก่อนกำหนดก็ไปเป็นเจ้าที่ไง
ครับ อ๋อ
ใช่ไหมคนมาซื้อมาขายก็ขวางเขาอีกละแต่เนี้ย นั่นคือเจ้าที่
ครับ
บางที่ก็ไม่มีนะมีพวกจาตุมพวกนาคพวกครุฑพวกอะไรอยู่ เพราะพวกนี้มันอยู่ใกล้ๆมนุษย์
ครับ
คือจาตุมเนี่ย มันก็ไล่ตั้งแต่ลูกเทวดาอากาศเทวดาภูมิเทวดาหรือเมืองลับแลเมืองบางบท แล้วก็เมืองยักษ์เมืองครุฑเมืองนาคเมืองคนธรรม เมืองลับแลเนี่ยมันอยู่ในภูมิเทวดาเยอะ อยู่ใกล้มนุษย์สามารถเห็นด้วยตาเปล่า อยากเห็นไหมเนี่ยมาดึกๆไม่รู้อยู่ในพระธาตุเนี่ย
ครับ
แล้วก็บอกเขาเนี่ยมาสวดมนต์ด้วยกันนะจ๊ะ แสดงให้ดูหน่อยอยู่ภูมิไหนเนี่ย อาจจะเจอตัวเป็นๆก็ได้
ครับ ตามพระธาตุหรือตามสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมมีคนเฝ้าดูแลอย่างเงี้ยนะ
ก็มีเทวดาแถวนั้นอ่ะ มีพวกครุฑพวกยักษ์กุมพัน พวกนาคพวกจาตุมพวกลุกเทวดานะเมืองลับแลบ้าง นี่ที่เมืองนาเนี่ย
มึงนะ
ภูมิซ้อนภูมิ
ครับ
เมืองนาตรงโน้นอ่ะตรงเขาที่นั่นนะ มีคนเฒ่าอ่ะ ลงเข้าไปไปเจอพระเต็มถ้ำเลย ออกมาก็จะ ทำสัญลักษณ์ไว้หน้าถ้ำ กะว่าจะไปพาพวกมาขนวานเถอะ พอกลับมาเอ้าหายไปแล้ว <laughs> ภูมิซ้อนภูมิ ภูมิมนุษย์เรานี่ซ้อนกันนะ ซ้อนกับมิติของโลกของวิญญาณ อยู่ด้วยกัน
ครับ ที่เรานั่งอยู่นี่อาจจะเป็นเมืองอะไรอีกเมืองหนึ่งก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ
มันซ้อนๆกันอยู่
อ๋อคือเราไม่รู้
ไม่รู้เพราะไม่ฝึกนะ
ครับ
ถ้าไม่ฝึกก็จะรู้อยู่
การฝึกกสิณครับ เช่นการมองเปลวเทียนก็คือเป็นกสิณไฟ เขาอยากรู้ว่ากสิณกับมองภาพหลวงปู่ อันเดียวกันไหมครับ
อันเดียวกัน อันเดียวกันแต่คนละอย่าง กสิณก็คือ <laughs> กสิณคำว่ากสิณไม่จะเพ่งนะ เขาไม่เพ่งกันนะกสิณนะ เขาต้องการ มองให้รูปที่เรามองเนี่ยเข้าไปที่จิต มองให้มอง
ไม่มอง
เหมือนมองไฟเนี่ย มันจะเพ่งถ้าเพ่งแล้วน้ำตามจะไหล เขามองเฉยๆให้จิตพอหลับตานี่ ไฟมันจะเข้าไปที่จิต มันจะเป็นดวงไฟเข้าไปที่จิตทรงดวงไฟได้ ก็คืนได้แล้วล่ะ เหมือนกับเรามองภาพหลวงปู่เนี่ย <coughs> พอเราหลับตาภาพท่านก็จะอยู่ที่จิตเราอยู่ ใช่ไหม <laughs> สักพักก็หายไป พอเราลืมตาใหม่ ภาพท่านก็เข้าที่ตาเข้าที่ใจ ลืมตาหลับตาลืมตาหลับตา
แต่การมองภาพหลวงปู่สามารถคุยกับท่านได้ และสามารถขอบารมีท่านไปทำประโยชน์
ในภาพหลวงปู่เนี่ยสามารถจะ พลิกได้เร็ว เมื่อก่อนหลวงตาฝึกให้แม่ชีชีวัต แม่ชีรุ่นแรกๆนะ ตอนนี้ก็ยังอยู่นะ มองภาพหลวงปู่แล้วยิ้มหลวงพ่อยิ้ม พอยิ้มเสร็จแล้วก็ มองนึกทุกครั้ง มองไปบนอากาศ นึกถึงท่านท่านก็ยิ้ม คือนึกทำไมท่านยิ้มเมื่อนั้นน่ะ มันเข้าไปแล้วไงมันยิ้ม ทีนี้เราอยากรู้อะไร ก็กำหนดไปตรงนั้น แล้วก็มาที่ท่าน สมมติอยากรู้ถ้ำมันเป็นยังไงเนี่ยมิติถ้ำข้างในเป็นไงข้างนอกเป็นไง มันก็กำหนดมาที่ถ้ำ กลับไปที่หลวงปู่ หลวงปู่ท่านก็ยิ้ม แล้วภาพท่านหายไปภาพถ้ำก็เกิด เขาก็จะฝึกอย่างเนี้ยเขาก็ไปดูบ้านเขามั่ง ไปดูนู่นดูนี่อะไรพวกเนี้ย เอาหลวงพ่อนำก่อน ในอนาคตสัก อาทิตย์สองอาทิตย์หรือเดือนสองเดือนเนี่ย ไม่ต้องแล้วฮะพอกำหนดจะเห็นแล้วฮะ ท่านผ่านแล้วฮะ
ถ้าคำตอบยังไม่ตรงก็ต้องฝึกใหม่ใช่ไหมครับ
นึกออกไหม ถูกใหม่ๆอ่ะ มันต้องหายใจเข้าลึกก่อนแล้วแผ่ก่อน แล้วนึกถึงภาพตรงนั้นก่อนแล้วกลับมาที่ท่าน นี่ไวที่สุดละ ปัญหาอย่างเดียวท่านจะยิ้มเมื่อไหร่แค่นั้นเอง <laughs> ปัญหาสุดๆนี่คือท่านจะยิ้มเมื่อไหร่นะ มองตาแฉะบางคนก็ยังไม่ยิ้มเลย มองตั้งหลายวันแล้วหลวงปู่ไม่ยิ้มเลยเนี่ยปัญหาอยู่ตรงนี้ จะทำยังไงหลวง <laughs> จะให้ท่านยิ้มเนี่ย บางคนมาวันเดียวก็เห็นท่านยิ้มแล้ว มีอยู่ครั้งหนึ่งไม่เห็นเราก็ยังอยู่นะเด็กสาวๆจีนๆน่ะสมัยก่อนเมื่อสักหลายปีมานะมานั่งอยู่เนี้ย มากับล่ามอ่ะ มา ไหว้แบบจีนนั่นแหละ ดันไปสัมผัสหลวงปู่ได้ หลวงพ่อบอกให้มันสวดมนต์ <laughs> พูดภาษาจีน ล่ามมันบอกมัน หลวงปู่บอกให้มันสวดมนต์ แต่มันไม่รู้ว่าสวดอะไรไง
อย่างนี้การมองภาพให้หลวงปู่ยิ้มครับ คือถ้าเป็นสำหรับคนทางโลกครับ จะมีการเสี่ยงโชคในแต่ละงวด เขาสามารถถามหลวงปู่ได้ไหมว่า
ได้
งวดนี้ซื้อได้ไหมถ้าหลวงปู่ยิ้มก็ซื้อ
ได้
ถ้าหลวงปู่ไม่ยิ้มก็คือห้ามซื้อใช่ไหมครับ
ได้ แบบนั้นก็ได้หรือเอาความสว่างก็ได้ หรือเอาความรู้สึกก็ได้ <coughs> หรือเอาแบบขนลุกก็ได้
ถ้าขนลุกก็คือมีโอกาสถูก
ถูก ถ้าคนลุกก็ซื้อไงถ้าคนไม่ลุกก็ไม่ซื้อไง
ก็ซื้อ
เข้าใจไหม มีความรู้สึกเราซื้อไงถ้าไม่มีความสุขไม่ซื้อไง
เดี๋ยวผมนำไปใช้ครับ
เขาใช้มาตั้งแต่สมัยหลวงพ่ออยู่นะคนที่เขาเล่นหุ้นสมัยก่อนนะแต่เขาอธิษฐานนะว่า คนอธิษฐานประมาณกี่ล้านไม่รู้ พอเขาได้แล้วเขาก็เลิกเลย เขาไม่เล่นอีกแล้ว
ไม่งั้นติดดอยใช่ไหม
ไม่ฮะ เขาเอาแค่นั้น
อยากถามหลวงตาว่าอย่างการที่เราสวดมนต์ด้วยตัวเองทุกวันกับการที่เรา บวชชีไปเลยครับการบวชชีจะได้ประโยชน์ มากกว่าการที่เราปฏิบัติแบบฆราวาสหรือเปล่าครับ
โอ้โห บวชชีอยู่ที่วัดเนี่ยเราไม่ฝึกมันก็เหมือนไม่บวชนะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
มันไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่มะพร้าว รสมันไม่อร่อย
ตอนนั้นกล้วยบวชชีครับ
ใช่ มันจางๆไป
อ๋อยังไม่เข้มข้นนะครับ
มันไม่ใช่เพราะมันไม่ทำไง
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวกับโกนหัวหรอก ไอ้ที่เขาโกนเนี่ยเขาขี้เกียจสระ
ครับ
เข้าใจไหมเนี่ย ถ้าคนไหนขี้เกียจสระรีบโกน เพราะว่า ดีนะยุคนี้ไม่มีเหา ถ้ายุคก่อนหลวงตาเด็กๆรุ่นเดียวกันเนี่ยโอ้โห ผีเสนียดนั่นไปขูดออกมาเนี่ยเต็มเลยล่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้มันไม่มีเพราะมันมียาสระผมเมื่อก่อนมันยาสระผมไม่มี
ครับ
ยาสระผมดีที่สุดในยุค ตอนเด็กๆพวกน้าทั้งหลายนะ เอามากูดมาเผา เราเนี่ยแบบเราขยี้หัวให้มัน โอ้ได้เห็นแล้วกูก็ขี้เกียจแล้วล่ะ ขยี้อยู่นั่นนะไม่ให้ ไม่อยู่สักทีเป็นชั่วโมงนะ
<laughs>
เพราะมันหายคันนะมะกรูด
อ๋อครับ
เผาไฟแล้วทุบๆแล้วมันก็จะมีฟองนิดหน่อย
อืม เอามะกรูดมาขยี้หัว
ใช่ โบราณโบราณมันไม่มี
ครับ
ยาสระผมไม่
ยาสีฟันนี่ก็ไม่มีครับ
มียาสีฟันคือเกลือหรือไม่กับใบข่อย ก้านข่อย
อ๋อ
ไม่จี้พวกเนี้ย คนโบราณก็จะเอามาหรือไม่กับหมากตุ
หมาก
หมากนี่แหละ พอเขาป่าแล้วก็สีฟันใช่ไหม
อืม
สมัยหลวงตาอายุ16 17ไป มันมีงานตามหมู่บ้านเนี่ยไกลนะตุ๊
ครับ
สาวอายุ15-16กินหมากนะตุ๊
กินหมาก เป็นแฟชั่นสมัยนั้น
สมัยนั้นเลย
ฟันต้องแดงถึงเท่นะครับ
ฟันดำ ยิ้มออกมาในดำเลยเมี่ยมเลย
อันนั้นคือสวยใช่ไหมครับ
ยิ่งแก่ยิ่งดำ หมอฟันไม่ต้องไปมีสมัยก่อน
โอ้โห ไม่ต้องรักษานะครับ
ไม่มีเลย กินหมากนี่แหละ
หมากรักษาฟันเนี่ยนี่ก็มา
โอ้โห ตายแล้วฟันยังดำอยู่เลยตัว ไม่ใช่ธรรมดา เดี๋ยวนี้คนไม่กินกันแล้ว
อันนี้คือเป็นตัวบ่งบอกว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปทุกอย่างมันไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป
ไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนเลย ยุคมันเปลี่ยน มันเจริญและเสื่อม
ครับ
ทั้งทางโลกและทางธรรมมันนะเจริญไปแล้วก็เสื่อมไป คนก็เวียนว่ายตายเกิด ไม่มีที่สิ้นสุดเราฝึกไว้เหอะ ไหนไหนไหนก็ตั้งใจจะมาฝึกแล้ว ทนเอาหน่อยกันแล้วกัน ชีวิตหนึ่งแป๊บเดียวนั่นแหละวันหนึ่ง24 ชั่วโมงอะ เนี่ยหมดไปวันแล้วเนี่ย เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างอย่างนี้
อยากฝึกเจริญเมตตานะครับหลวงตานอกจากที่หลวงตาบอกว่าให้แผ่บ่อยๆแล้วต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกครับ
แผ่บ่อยๆเวสวดก็ต้องแผ่ ให้เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาหมู่ญาติผู้มีพระคุณ ผู้ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลเราในอดีตปัจจุบันไปอนาคต คือเวลาเราสวดเนี่ยบางทีเราคิดไปโน่นไปนี่อยู่แล้วไง
ครับ
บางคนนะ มันก็แผ่ไป มันก็พิจารณาไป นึกถึงหลวงพ่อนึกถึงบทแล้วก็แผ่ไปนึกถึงหน้านึกถึงอะไรวะเนี่ย นี่คือการแผ่เมตตาขณะสวด แต่บางวันมันไม่แผ่ก็ปล่อยมัน มันก็จดจ่อมันเพลินอยู่กับบทสวดก็ปล่อยมันเพลินไป บางทีมันก็จะหายไป หายไปแสดงว่ามันเลยความเพลินแล้ว
ครับ
เลยความเบาแล้วมันก็จะนิ่งแล้ว
เหมือนแทนที่เราจะสวดเฉยๆแล้วก็ฝึกเจริญเมตตาโดยการแผ่ขณะที่สวดไปด้วยคลื่นเมตตาจะได้เข้าและออกไป
ถูก ถูก ถูกฮะ การเจริญเมตตาต้องเมตตาตัวเองก่อนนะ
เมตตาตัวเอง
อย่าคบอารมณ์ในที่ไม่ดี
ครับ
ต้องเปลี่ยนให้บ่อย เปลี่ยนให้ไว นั่นนะมันก็จะ ควบคู่กันไป มันไปด้วยกันหมดแหละ ศีลสมาธิและปัญญา เนี่ยสวดมนต์เนี่ย
มนต์ยังไงให้มีโชคครับหลวงตา
สวดมนต์มีอยู่แล้ว โชคดีอยู่แล้ว
ครับ ทำไมแต่ละคนเรื่องโชคมีไม่เหมือนกันนะครับหลวงตา
มันมีมั่งไม่มีมั่งบางคนนะเพราะว่า
ครับ
ใช้หมดแล้วฮะ มันต้องทำปัจจุบันไปอนาคตนะ
ครับ
พูดถึงโชคเลยนะ
ครับ
โชควันนี้ อย่างลอตเตอรี่เนี่ย บางคนไม่ค่อยถูกหรอกเพราะอะไร เพราะอดีตมันหมดแล้วฮะ ที่ทำไว้อะ โชคที่ทำไว้หมายถึงว่า ทาน เรื่องของโชคก็คือทานที่ ไม่ได้เจตนา <laughs> คือเวลาไปเที่ยวอะไปไหนก็ได้ เราเจอสถานที่ให้ทาน เขาจะทานเลยฮะ เขาจะทานพอดี อย่างเราไปเที่ยวไปเจอ เขากำลังสร้างพระอยู่อย่างเงี้ย มันก็เลยแวะเข้าไปหย่อนในตู้อธิษฐาน100 200 50หรือ20 บาทประมาณเนี้ย
ครับ
ทานไม่ได้ตั้งใจอะทุก
ทานไม่ได้ตั้งใจ
เวลาไปไหนไม่ได้ตั้งใจว่าจะไป ทำบุญทำทานแต่มันเจอพอดีไงประมาทในชีวิตหลวงปู่หลวงพ่อท่านสอน อย่าไปนึกว่าตัวเองมีบุญน้อย มีบารมีน้อย ไม่ทำมันจะมีได้ไง <laughs> ไม่ทำวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่มีใช่ไหมจุ กราบพระ เวลากราบเนี่ย ทุกวันเนี่ย ก่อนนอนตื่นนอนให้กราบ เอาพาไว้หัวนอน ไม่ต้องไปอายท่านหรอก ตั้งว่าท่านไว้เนี่ยมันคนละพลังงาน ถวายชีวิตทุกครั้งมองทุกครั้ง ในอนาคตเนี่ยกราบพระนี่แหละ ท่านจะปิดอบายภูมิได้เลยนะ พอเวลา พอเราลืมตาเนี่ย ภาพที่พระจะ เรากราบมันจะเข้ามาที่ใจเรา มันจะมีความรู้สึก ตาเห็นรูปจิตสัมผัสนามธรรมคือความรู้สึกนั่นแหละ มันเหมือนโลกไม่มีผิดหรอก
การที่เราจะเปลี่ยนความคิดตัวเองให้มันเป็นมุมบวกได้นี่มันยากนะหลวงตา
มันต้องค่อยสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไม่ใช่ว่าทำวันเดียว
เดี๋ยวได้เลย
ไม่ใช่ทำวันเดียวมันต้องทำไปเรื่อยๆท่านบอกเพราะเองแก่ลงทุกวัน
ครับ
แก่ลงทุกวันไง ท่านให้ทำตลอดชีวิตนะ ห้ามหยุดนะท่านบอก
ครับ
ไม่ต้องรีบ แต่อย่าหยุดท่านบอก คำว่าหยุดเนี่ยหมายถึง พอฝึกกรรมฐานเสร็จแล้วกูหยุดแล้วกูก็ไปเล่นเกมมั่งไปจุจุจิจิอะไรในโทรศัพท์นะไม่ใช่นะ หรือก็ไปคุยกันเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
มันต้องต่อไงคลื่นมันจะต่อ ทีนี้ขึ้นมันต่อเนี่ยมันจะบางทีเราไปนั่งในห้องส้วมยังคิดถึงธรรมะออกเลย เพราะคลื่นมันต่อ
อืม ครับ
มันไปจ้าเอตรงนั้นแหละโอ้มันจะอ๋อตรงนั้นพอดีอ่ะลองคิดดูเด้เพราะคลื่นมันไปเรื่อยๆไง
อ๋อ ครับ ก็แปลกนะครับธรรมะชอบเกิดในห้องน้ำนะหลวงตา
ถูก เพราะมันสถานที่ปล่อยทุกข์ไง
อ๋อ
มันมีทุกข์นะ